ครับผมพระอาจารย์ครับ
เจริญพรโยมลุงเฮงเป็นจังได๋
ว้าย อัน ตื่นขึ้นมาล่ะ เบิ่งบรรยากาศสีลมๆมานึงกัน นอนต่อกันนะว่าซั่น ใส่อีกรอบ
แล้ว
ใส่อีกรอบหนึ่งตื่นสวยเลยครับ <laughs> พระอาจารย์ พระอาจารย์เฮ็ดหยังอยู่เนาะครับเนี่ย
อากาศจังซี่ก็นอนดีเป็นหยังแล้ว
<laughs> สีลมๆเย็นๆครับ
ว่านั่น บังคับที่ล่ะ ตื่นสวยก็บ่ได้
ครับ
ตื่นก็ต้องตื่นยามเก่า ตื่นตี 3คือเก่าน่ะ
ครับ พระบ่คือโยมนี่เนาะครับเนาะ
ฮ้อนบ่หนาวก็ต้องตื่น ฮอดเวลาตื่นก็ต้องตื่น
ครับ
ตื่นแล้วก็ไปทำกิจวัตร ตัวสิแล้วก็ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตกลับมา มาฉันข้าว ฉันข้าวแล้วก็จังสิมีเวลาว่างก็พักผ่อนจักหน่อยก็จังสิไปหาเฮ็ด เก็บใบไม้ กวาดใบไม้ไปซะตั๊ว พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ถ้าบ่มีกิจนิมนต์
มีกิจนิมนต์ก็ไปกิจนิมนต์ตามกิจ ตามพระเจ้านิมนต์น่ะติ
บ่คือโยม คันโยมก็สำบายแนวหนึ่ง ยากแนวหนึ่ง
ครับ
พระก็สำบายแนวหนึ่ง ยากแนวหนึ่ง คันบ่เฮ็ด บ่คิดว่าอันเป็นกิจของเจ้าของมันก็สบายแล้ว นั่งนอนฉันข้าวอย่างเดียว
<laughs>
นี่มันนั่งนอนบ่หลับเลย
ครับ
นั่งบ่หลับ นอนบ่หลับ มีแต่แนวสิได้เฮ็ดได้ทำ
มีแต่แนวสิได้ไปสร้างไปทำอย่างเดียว
คันมันเป็นลูกวัดเพิ่นสำบายแล้ว บ่ได้ปวดหัวกับเฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้
แม่นบ่ครับ พระลูกวัดก็สิบ่ว่าคือกันบ่ โอ้ย พระอาจารย์น่าสำบาย มีแต่สั่งกับสั่ง บ่ว่าบ่
บ่แล้ว
บ่
ย่างฮอดวัดเบิดมื้อเบิดค่ำ
แต่เก่าเป็นจั่งซั้นนี่เป็นมุมกลับกันเด้ เขาเจ้าก็ว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่สั่ง ผู้น้อย ว่าแต่ผู้ใหญ่สั่งผู้น้อย บัดนี้ผู้ใหญ่ก็ว่านั่น มีแต่งานไปเอาเวียกมาให้อยู่พอปานนั้นเนี่ย
นี่ก็อันกำลังสิเฮ็ดฐานพระ ผมเฮ็ดฐานพระ กำลังสิให้โยม ให้ญาติให้โยมเพิ่น ชาวบ้านนี่ล่ะ เอาชาวบ้านเฮ็ด เพิ่น โยมเพิ่นสิเอาพระมาถวาย หนัก 5 ตัน
โอ้ พระแกะบ่ครับ
พระแกะสลักเด้ พระหินอ่อน
เป็นหินแกะเนาะครับ
เป็นหินแกะ
อ๋อ
เพิ่นเอาไปหนัก 5 ตัน
ครับ
มาถวายวันที่ 3 มกราคม ก็เลยเฮ็ดฐานไว้ ฝั่งทางหนึ่งก็เฮ็ด กำลังสิยก ขุดหลุมยกศาลา มื้อวานกับมื้อก่อนสองมื้อนี่ เอาดินเข้าถมในวัด เบิด 45,000
ครับ
โอ้ย สนุก ข่อยปวดหัวตึบเลย
คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ
ก็อยากให้มันสวยมันงามนี่ล่ะ
ครับ
เลยว่าก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็เลยเฮ็ด บาดนี้อันสิเว้าเรื่องความฝันให้ฟัง
ครับ
ฝัน ที่จริงก็ว่าสิว่าแต่มื้อนั้นดอก แต่ว่าก็เลยบ่ว่า เพราะว่าคันเอาไปทีเดียวมันสิบ่ได้เว้าหลายเทื่อนั่นนะ
โอ้ มันบ่เป็นขั้นเป็นตอนเนาะครับ เดี๋ยวมันสิมั่วกัน
มันอาจสิบ่ได้เว้าหลายเทื่อ
ครับ
อันเลข คันเลขสูตรนั่น คันเลขสูตรนั่นมัน เลขสูตรมัน 1 กับ 3 5 กับ 6 เนาะ ตัวรอง
ครับ
ตัวกันมันนี่ 15 16 ตัวกันมัน บาดนี้ก็เลยว่า ฝันนั่น ก็ฝันเห็นพระ พระคนนี่แหละ บ่แม่นพระรูปเด้ พระคนนี่แหละ
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งหน้าเพิ่น บ่ได้เบิ่งหน้าเพิ่น แนมตั้งแต่ช่วงหน้าอกเพิ่นลงมา เพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่พื้นดิน
ครับ
เพิ่นนั่งอยู่พื้นดิน ก็เลยบ่ได้แนมหน้าเพิ่น ตามแต่เก่า คันเป็นบ่แนมหน้าเพิ่นจังซี่ ก็นั่งตื่นขึ้นมาก็นั่งคิดอยู่ดอก คิดอยู่ว่ามันหลวงพ่อปานใด บ่เคยเห็น บ่ฮู้จัก จักว่าหลวงพ่อปานใด บ่ฮู้จัก เพิ่นก็เว้าดี แต่ว่าหันบ่แนมหน้าเพิ่นจักเทื่อ บ่เบิ่งหยัง เพิ่นนั่งอยู่ เพิ่นเขียนใส่ดินให้ เพิ่นเขียนใส่ดิน เพิ่นเขียนเลขใส่ดิน
ครับ
อันเพิ่นเขียนที่แรกกัน มันเป็น 611 เพิ่นเขียนที่แรก 611
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยเอามือนี่ไปกวดเลข 1 ตัวสุดท้ายนี่ออก ตัวนี้บ่เอานะ เลขหนึ่งตัวสุดท้าย แล้วว่าเอามือไปกวาดออก
ครับ
ตัวนี้บ่เอา บาดนี้เพิ่นเลยมาเขียนเลขหกข้างหน้า ข้างหน้าเลขหกพี่อันนี้ เลขเป็น 661อันนี้
บัดนี้เขียนเป็น 661
เออเพิ่นว่าเอาตัวนี้ เราว่าซั่น เอาตัวนี้ล่ะ มันสิออกตัวนี้พะนะ ถ้าออกมาอยู่นี่ก็บ่ทันฝันเห็นพระอันเขียนเลขให้จักเทื่อ บ่ทันฝันเห็นพระลักษณะจังซี่จักเทื่อ เทื่อนี้เทื่อแรก แต่ว่ามันก็ไปตรงกับเลขสูตรอยู่เนาะ
ตรงกับเลขสูตรตัวกันแล้วครับ
เออ ตรงกับเลขสูตรอยู่ ตัว 1661 ตรงกันอยู่ ก็เลยว่าพระเก่านี่ เคยแม่นอยู่เด้
เว้ย
ฝันว่า
พระอาจารย์ฝันยามใดแม่นยามนั้นเด้ครับ
เพิ่นมาเขียนเลขให้นี่ แต่เขาเคยแม่นอยู่ซั่นเนาะ แต่ว่าสิออกบ่ออกบ่รับประกันเด้อ
ครับ
แต่ว่าเคยอยู่ เออ เคยแม่นอยู่ แต่ว่าสิออกบ่ออกบ่รับประกัน แต่ว่าเบิ่งแล้วเลขงาม เลขงามมาตรงกับสูตรหลักสิบ
แต่เก่าคันฝันเห็นพระก็แม่นเนาะ
เออ <coughs> คันฝันลักษณะที่แปลกๆ จังซี่ มันเป็นเลขเนาะ แล้วเพิ่นเขียนให้ เขียนให้ที่แรกนั่น 611 บาดนี้แนวเพิ่นเขียนใส่ดินเนาะ เพิ่นก็เอามือไปกวาดเลขหนึ่ง
ครับ
ตัวสุดท้ายนี่ออก ตัวนี้บ่เอา ตัวนี้บ่เอา บาดนี้เพิ่นเลยมาเขียนเลขหก ข้างหน้าเลขหกนี้
ครับ
เพิ่นว่าเอาตัวนี้ว่านะ 661
เขียนให้ใหม่นี่ 661
แม่น ก็เลยว่า มันก็งามอยู่เด้ล่ะ มันเข้าท่าอยู่เด้ล่ะ
ครับ
ถ้ามันมาก็ตรงสูตรอยู่เด้ล่ะ
มันก็ตรงกันกับสูตรเลยครับ
โอ้ย สนุก
ฝันแล้วตื่นพอดีตี 3
แม่น คืออยู่ คืออยู่ ลองเบิ่ง หาเที่ยมีโชคมีลาภ
ครับ
สิว่าเว้าให้ฟังแหน่ บ่สิว่า
<laughs> เว้าแท้แล้ว เอ้ย แม่นแล้วพระอาจารย์อุบความฝันไว้สิ <laughs> ทวงพระอาจารย์อยู่นั่นแหละครับ
คือบ่เว้าให้ฟังแหน่ ปฏิว่าซั่นดอก ก็เลยมาเว้าให้ฟัง หาเที่ยมันออก
ครับ
ว่าสิเสียดายซั่นดอกว่า
ครับผม
เจริญพร
ครับ
ขอให้มาทุกผู้ทุกคน
ครับผม กราบนมัส
ปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่
ครับผม <laughs> ต้อนรับปีใหม่ ให้เข้าจังๆ ตังตรงๆ โลด
สาธุ สาธุ
ครับผม กราบนมัสการครับผม อ่ะ ตามนี้นะครับเด้อ พระอาจารย์ปริศนานะครับ เพิ่นฝันดี เพิ่นก็เลยฟ้าวมาบอกให้นะครับ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี ฝันว่าพระเขียนเลขให้นะครับ ที่แรกเขียนให้ 611 นะครับ บัดนี้เพิ่นเลยเขียนให้ใหม่เป็น 661 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางนะครับ มันไปตรงกับสูตรคำนวณของเพิ่นพร้อมนะครับ นี่ 61 กับ 16 นะครับ นี่มันไปตรงกันกับสูตรของเพิ่นพร้อม 1661 หรือเพิ่นสิบังเป็นตัวกลับว่าซั่นเพิ่นว่า เอาพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวจะมาตามกันอีกนะครับผมในโค้งสุดท้าย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ